ระบบ solar cell แบบ Hybrid นะครับหรือว่า Hybrid Solar System นะครับในระบบนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการผสมผสานนะครับว่าไปแล้วเป็นการผสมผสานระหว่าง On Grid Off Grid ก็ได้นะครับในระบบ Hybrid ในขณะเดียวกันในระบบ Hybrid เนี่ยมันจะมาตอบโจทย์ว่าเอาไปใช้แบบ Off Grid ก็ได้เอาไปใช้แบบ On Grid ก็ได้ซึ่งมันเป็นระบบที่สามารถที่จะเอาไฟฟ้าเนี่ยมาใช้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดนะครับถ้าเป็นแบบระบบ Hybrid On Grid เนี่ยนะครับคือหมายความว่าถ้าเกิดว่าไฟฟ้าจากระบบจากแผง solar cell เนี่ยนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาที่ระบบ Hybrid Hybrid เองก็จะผลิตไฟนะครับจ่ายเข้าบ้านแล้วก็จ่ายไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่ามีไฟฟ้าเหลือนะครับระบบ Hybrid On Grid ก็สามารถจะส่งไฟออกไปขายได้นะครับนี่คือถ้าระบบระบบแนวคิดจะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่คำว่า Hybrid On Grid เนี่ยก็ต้องขออนุญาตต่ออีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าการไปเชื่อมต่อสายส่งที่มีการให้ไฟไหลออกเนี่ยก็จะต้องผ่านกระบวนการในการที่จะรับรองจากการไฟฟ้าเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีรูปแบบที่อนุญาตอยู่นะครับซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีระบบที่มันได้มาตรฐานมากขึ้นและก็นำไปสู่การเปิดอนุญาตให้สามารถที่จะใช้ระบบเหล่านี้แล้วก็ต่อกันเป็นชุดของอินเวอร์เตอร์หลายๆตัวนะครับมาต่อกันนะครับซึ่งก็จะกลายเป็นระบบใหญ่ได้เหมือนกันนะครับในอนาคตระบบพวกนี้เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งที่ตั้งโปรแกรมได้นะครับว่าเราจะกินไฟจากไหนก่อนหลังอย่างไร ในตัว Hybrid ศึกษาตัวนี้หรือว่าตัวระบบ solar cell แบบ Hybrid เนี่ยมีอุปกรณ์หลักๆอยู่ห้าอย่างนะครับในห้าอย่างเนี่ยเรายุบเหลือสี่อย่างนะครับคือเลียนแบบระบบ off grid ที่เหลืออยู่สี่อย่างก็คือตัวที่สองนะครับมันรวบรวมไว้ในตู้เดียวกันนะครับแต่ว่าข้างในมันก็มีโมดูลอยู่สอง สองโมดูลนะครับอันแรกก็คือมีส่วนประกอบหลักก็คือตัวแผง solar cell นะครับคือผู้ ผลิตไฟอันที่สองก็คือผู้ควบคุมและแปลงไฟนะครับตัวที่สามก็คือตัวผู้เก็บไฟก็คือแบตเตอรี่ตัวที่สี่ก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเองนะครับจะเห็นว่า ตัวตู้แดงๆตัวนี้เป็นตู้ที่ถูกรวมไว้สองอย่างเข้าด้วยกันนะก็คือมีทั้งตัว charger นะครับข้างในและก็อินเวอร์เตอร์อยู่ข้างในระบบนี้จริงๆปัจจุบันนี้มันจะมีระบบที่ออกมาโดยไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้นะครับสามารถที่จะเอาไปเสียบถ้าเราเป็นระบบแบบไม่มีแบตเตอรี่หมายความว่าเราไม่มีงบประมาณที่จะซื้อแบตเตอรี่เนี่ยเราก็ใช้วิธีการเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปต่อนะครับซึ่งข้อดีของชุดนี้ก็คือว่ามันจะไม่จ่ายไฟออกข้างนอกสายส่งแต่ถ้าไฟไม่พอมันจะมันจะดับนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามีไฟสายส่งมาต่อด้วยแล้วไฟแผงไม่พอมันก็จะผสมให้นะครับเพราะฉะนั้นระบบ Hybrid นี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์พอสมควรนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราวิ่งกลับไปที่ตัว Off Grid นะครับ เราก็จะเห็นอุปกรณ์อยู่ ห้า ส่วนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือที่ผมบอกว่าจริงๆ ข้างในมันมีอยู่ ห้า ส่วนประกอบ แต่ว่าเรายุบเหลือ สี่ ก็คือมีชุดอะไรครับ มีแผง solar cell มีตัวควบคุมการประจุไฟหรือว่า charger นั่นเอง แต่ว่า charger ในระบบ Hybrid เนี่ยนะครับ เป็น charger แบบ เอ็ม พี พี ที ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวอินเวอร์เตอร์ในการแปลงไฟแบตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยเมื่อแผง solar cell มาต่อปั๊บนะครับ ก็จะเก็บไฟลงแบตชาร์จไฟลงแบต แล้วก็ในขณะเดียวกันไฟจากแบตเนี่ยก็ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์แล้วก็แปลงเป็นไฟบ้านนะครับ รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งการติดตั้งนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นรูปตัวอย่างในรูปภาพนี้นะครับ อันนี้ให้เห็นนะครับว่าเป็นระบบ Hybrid แบบ off grid นะครับ พวกนี้คือจะทำหน้าที่ในการที่จะรับไฟจากแผง solar cell เข้ามาเก็บลงแบตเตอรี่ใช้ในบ้าน และก็เชื่อมต่อสายส่ง แต่ไม่จ่ายไฟออกสายส่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไฟไม่พอก็ดึงสายส่งมาใช้ ถ้าไฟพอก็ดีดสายส่งออกไปนะครับ ก็มีแค่ใช้สายส่งเป็นตัว backup เป็นตัวสำรองนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารูปแบบของระบบ Hybrid จริง ๆ มันเป็นอย่างไรครับ ไปกันเลยครับ สำหรับการต่อนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกับเป็นระบบแบบ off grid นะครับ off grid เนี่ยก็คือว่า เรามีอุปกรณ์ ห้า อย่างใช่ไหมครับ อย่างที่บอก คราวนี้เนี่ยในระบบ Hybrid เนี่ย มันจะมีอยู่แค่ ห้า อย่างเหมือนกัน แต่มันจะรวมเป็นเป็นเป็นตัว สี่ อย่างนะครับ มันจะรวมตัวที่ สอง กับตัวที่ สี่ เข้าด้วยกันนะครับ ตัว charger ตัว อินเวอร์เตอร์อยู่ในเครื่องเดียวกัน หมายความว่าในนี้จะมี charger ด้วย จะมีตัวอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ อยู่ในตัวนะครับ อย่างอุปกรณ์ตัวนี้หน้าตามันก็จะเป็นลักษณะแบบจอแบบนี้ครับ เราสามารถจะสัมผัสได้ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอว่าเป็นยังไง ข้างล่างจะเป็นระบบแบบชาร์จไฟ วันนี้เอาไฟเข้าไปแล้วเท่าไหร่ ถ้าแบตเต็มอยู่นะครับ มันก็ จะชาร์จไฟได้น้อย เพราะว่าตอนนี้มันเต็มอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถจะเอาไฟที่เหลือเนี่ยจ่ายเข้าไปในระบบอย่างอื่นต่อได้ อันนี้ก็เป็นรูปแบบในการบริหารจัดการ ระบบ Hybrid ตัวนี้นะครับ Hybrid Inverter เนี่ยมันมีการตั้งโปรแกรม เช่น โปรแกรม เอส บี ยู นะ S คือ Solar นะครับ B คือแบตเตอรี่ U คือ Utility นะครับ ตัวมันเองเนี่ยเราสามารถที่จะ ตั้งว่ามัน ถ้าแดดพอ ถ้าไฟจากแดดพอก็เอาไฟจากแดดมาตัว S มา แต่ถ้าเกิดว่าแดดไม่พอมันก็ไปเอาแบตกับแดดมาผสมกันนะครับ แล้วก็จ่ายให้ ในบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่ามันพอมันก็ใช้ เอส บี ไป ถ้ามันไม่พอมันก็จะไปเอา U มา U ก็คือ Utility ก็คือสายส่งนะครับ มาต่อนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวนี้จะมี เอาสายส่งมาต่อนะก็ได้นะครับ เอาตัว generator มาต่อก็ร่วมก็ได้ หมายความว่าถ้าเกิดไฟสายส่งดับ และแบตเหลือน้อย ก็ไปสั่งให้เครื่องปั่นไฟเนี่ยทำงานขึ้นมาแทน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้นะครับ ระบบนี้นะครับต่อยังไงเวลาต่อ มันจะมีคุณสมบัติของมันอยู่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ จะบอกไว้ว่า มันสามารถที่จะชาร์จไฟนะครับ ดี ซี นะครับในระบบตอนนี้คือมันเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ไฟที่เราจะชาร์จเข้าไปประมาณ หกสิบ แอมป์นะครับกำลังผลิตประมาณ สามพัน วัตต์นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ ที่เราเห็นแล้วนะครับ ตามรูปแบบตรงนี้นะครับ ไฟที่เข้าไปเราก็จะจะเอาเป็นไฟประมาณ เจ็ดสิบ โวลต์นะครับในการชาร์จนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เอาไฟ เจ็ดสิบ โวลต์เนี่ยเป็นตัว เจ็ดสิบสอง โวลต์เนี่ยเป็นตัวชาร์จ หรือว่า แปดสิบ โวลต์ได้ชาร์จเข้าไปเพื่อจะชาร์จเข้าระบบ สี่สิบแปด โวลต์ คราวนี้แบตเตอรี่เนี่ยมันจะก้อนหนึ่งก็มีแค่ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ อันนี้เรามีอยู่ แปด ก้อนนะ แปด ก้อนก็หมายความว่า สิบสอง สี่ สี่สิบแปด พอเราเอา สี่สิบแปด โวลต์เนี่ย สี่ก้อนก็ สี่สิบแปด โวลต์ แล้วก็เอา สอง ชุดเนี่ยครับมาขนานกัน จะเห็นว่าแบตเตอรี่นะ ตรงนี้ก็คือ ขั้วบวกอยู่นู่น ลบ ลบต่อบวก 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 เราก็จะได้ บวกฝั่งโน้นกับลบฝั่งนี้นะครับ ต่อเข้าไปใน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 ชุดนี้ในตู้นี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลบ ต่อบวก ลบต่อบวก ลบต่อบวก ได้ลบมา ได้บวกมาก็เอาไปขนานกัน สองชุดนี้ก็จะขนานกัน แบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบบ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์เนี่ย พอเราต่ออนุกรมปั๊บเนี่ย เราก็จะได้ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ ชุดนี้ก็ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ เอามาต่อขนานกันก็จะได้ สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์ hour นะครับ พอเราเอามาปั๊บเราก็ได้ไฟมา แล้วก็เอาไฟชุดนี้นะครับ แบตชุดนี้ครับมาต่อเข้ากับที่แบตข้างล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีสายแบตอยู่นะครับ บวกลบอยู่ที่นี่นะครับ นะครับ และสายส่งเราก็เอาเข้าทางตรงนี้ แล้วไฟออกก็ออกจากตรงนี้เหมือนกันนะครับ ระบบ Hybrid จะต่างจาก on grid ก็คือว่า on grid เนี่ยมันจะมีไฟเข้า ไฟเข้าก็คือเข้าไปแค่ คู่เดียวนะครับ หรือว่าถ้าเป็นสามเฟสก็จะเข้าไป แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นของ สามเฟสจะเห็นว่ามันเข้าไปอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาทางนี้ ทางเข้ากับทางออกมันด้วยกัน แต่ถ้าเป็น Hybrid เนี่ย ทางเข้าก็คือเข้า ทางออกก็คือออก ออกก็คือออกไปใช้เลยนะครับ คราวนี้อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราติดตั้งเอาไว้เพื่อที่จะลองดูว่าเราผลิตไฟแล้วเท่าไหร่ เราผลิตได้กี่หน่วยนะครับ ไฟเข้ามาไฟออกไป อันนี้เราก็เอาไปใช้ให้กับ ตัวระบบอ่านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ ก็เก็บแบตเตอรี่เอาไว้เต็ม ตอนนี้แบตเตอรี่ก็เต็มอยู่ นะครับ หน้าจอสัมผัส ตอนนี้แบตเตอรี่ ห้าสิบสี่จุดห้า โวลต์ ไฟ แบตอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การชาร์จวันนี้แค่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัตต์เองนะครับ จะเห็นว่าจริงๆปกติมันต้องชาร์จมากกว่านี้นะประมาณสัก เจ็ดแปด หน่วยต่อวันเนี่ยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าแบตมันเต็มอยู่แล้ว เราไม่ได้ส่งต่ออันนี้ก็มันก็เต็มตรงนี้แล้วนะครับเพราะแค่นั้นเอง ตัวอินเวอร์เตอร์พวกนี้มันมีหลายแบบมากเลยนะครับ ก็บางแบบก็เป็นตัวสีแดงที่เราได้ดูกันมาก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวสีเขียว จะมีตัวอื่นๆอีกที่ หลากหลายนะครับ มันแล้วแต่ว่าใครจะทำออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ ก็สามารถที่จะ เอามาใช้งานได้นะครับเหมือนตัวนี้เนี่ยผลิตไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน่วยนะครับ อันนี้ก็คือที่ผลิตไปได้นะครับ นะครับ วันนี้ก็ตัวอย่างตอนนี้มันไฟเข้าอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ แอมป์นะครับ โวลต์ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งแปด โวลต์ ก็คือระบบ สี่สิบแปด โวลต์ก็จริง แต่ว่าโวลต์ของมันเนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่ที่สัก ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า โวลต์นะครับ ที่แบตเตอรี่พวกนี้สามารถจะรอง รองรับได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเราเวลาเราเอาไปใช้ก็ใช้งานได้ได้เลยนะครับ เอาไฟที่ออกจาก เอ ซี เนี่ยไปทำเข้าบ้านแล้วก็ เอาอุปกรณ์มาต่อกินกับตรงนี้ได้เลย ซึ่งรองรับอุปกรณ์ประมาณ ไม่เกิน สามพัน วัตต์นะ เราก็ไม่ควรใช้ให้มันเกิน สองพัน สองพันสองร้อย วัตต์ หรือว่า สองพันสี่ร้อย วัตต์นะ ไม่ควรให้เกินนั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองต่อดูนะครับ อันนี้เราเอา blower มานะครับ blower เราเอามาแล้วเราเสียบที่ตรงนี้ ตัวนี้อุปกรณ์ชุดแบบนี้มันจะมี ตัวไฟ เอ ซี ให้เราเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นตัวอย่าง แต่ว่าแต่ละรุ่นก็แตกต่างกันไปนะครับ เราก็สามารถที่จะต่อเสร็จแล้วเราก็ใช้ได้เลยนะครับ มันเหมือนเราต่อปลั๊กพ่วงไปอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็น Hybrid off grid อ่ะ มันเป็นเหมือน inverter off grid ตัวหนึ่งอ่ะ นะครับ แต่ว่ากำลังผลิตมันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือ สามพัน วัตต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ กดทำงานได้เลย จะไปหุงข้าวจะไปอย่างอื่นนี่ก็เป็น blower ที่เราเคยทดลองมากับ high volt นะก็อย่างเนี้ย ก็ใช้ได้เลยนี่ ก็ ใช้การได้ เลยนะครับ รูปแบบมันก็จะง่ายๆแบบนี้ เพียงแต่ว่าตัวระบบ Hybrid เนี่ยมัน มันเหนือกว่า off grid ทั่วไปนะครับ เนื่องจากว่ามันสามารถจะตั้งโปรแกรมได้ซับซ้อนมากกว่าเดิม เราจะตั้งเป็นแบบ ขายหรือเราจะตั้งแบบเก็บไฟไว้อย่างเดียว เราจะตั้งแบบ ใช้ เอส บี ยู อย่างนี้เราเราจะตั้งแบบรูปแบบต่างๆที่ ที่โปรแกรมมันมีแต่ละตัวก็จะมีความหลากหลายที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของระบบ Hybrid นะครับ ที่สามารถที่จะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมที่สนใจและก็ไปศึกษาต่อ วันนี้ก็สำหรับ Hybrid ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ท่านนะครับ ว่า ท่านใดสนใจก็สามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ